คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ ครับก็ขอต้อนรับสู่รายการจับตาเอเชียตะวันออกนะครับทางวิทยุ
สวัสดี
Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์นะครับพบกันเป็นประจำ ทุกสัปดาห์นะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเมฆยุทธฤทธิ์บุญนาคนะครับนักการทูตชำนาญการจากกรมเอเชียตะวันออกครับ
ค่ะและอยู่กับดิฉันดารารัตน์ชูเกตเจ้าหน้าที่โครงการ East Asia Unit กรมเอเชียตะวันออกค่ะ
ครับก็ในสัปดาห์นี้นะครับก็เช่นเคยนะฮะเราจะมี ข่าวสาระนะครับไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีคุยกันถึงเรื่องการศึกษาในจีนแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจในเวียดนามนะครับว่าเติบโตกันอยู่ในระดับสูงนะครับในอาทิตย์นี้เราก็มี
ใช่
ข่าวสารสาระความรู้นะครับมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของ เวียดนามอีกนะครับเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลในเวียดนามนะครับแล้วก็เรื่องของการทดลองใช้ดิจิทัลหยวนในจีน นะครับเรื่องอุตสาหกรรม e-sport ในสิงคโปร์แล้วก็เรื่องรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมลาว และจีนนะครับก็เรามา คุยกันถึงเรื่องแรกเลยนะครับก็เรื่องแรกนะครับเป็น เวียดนามนะฮะเตรียมประเทศ ขับเคลื่อนสู่เศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ ก็แน่นอนครับว่าหลายคนคงทราบดีว่าเวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่ ยังคงเติบโตอยู่นะครับในสถานการณ์โควิดนี้นะครับ แล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นที่จะ ใช้วิกฤตโควิดในครั้งนี้เป็นโอกาสในการผลักดันการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ ก็ น้องเตยครับใน ยุคเศรษฐกิจเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ดิจิทัลของเวียดนามเนี่ยเวียดนามเขามีการเตรียมความพร้อมเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลยังไงบ้างครับ
ค่ะ ทางรัฐบาลเวียดนามเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ
อืม
โดยรัฐบาลเวียดนามเนี่ยได้ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะต้องให้เวียดนามเนี่ย อยู่ในลำดับกลุ่ม top three ของดัชนีอาเซียน Global Innovation Index หรือว่า
อืม
GII นะคะ โดยผลักดันให้เศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยมีสัดส่วนร้อยละ20ของ GDP โดยหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลเวียดนามพยายามผลักดันอย่างมากในการนำไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลนะคะก็คือนโยบาย Make in Vietnam ที่เป็น MAKE นะคะ
อืม make นะไม่ใช่ made
ใช่ค่ะโดยนโยบาย
อืม
Make in Vietnam เนี่ยสาระสำคัญของมันเลยก็คือเวียดนามเนี่ยต้องการที่จะ สร้างศักยภาพในประเทศโดยการที่จะสามารถ คิดค้นนวัตกรรมแล้วก็สามารถผลิตจนถึงกระบวนการสุดท้ายได้ด้วยตัวเองค่ะ
อืมก็คือตั้งแต่เรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นรถยนต์สัญชาติเวียดนาม VinFast ใช่ไหมคะพี่เมฆ
ครับครับตอนนี้ก็เวียดนามเขาก็มีความพยายามในการสร้างรถยนต์แห่งชาตินะครับเรียกว่าแบรนด์ VinFast นะฮะซึ่ง เปิดตัวได้เร็วมากนะฮะหลังจากที่ประกาศว่าจะสร้างรถยนต์เนี่ยภายในแค่2ปีเนี่ยเขาสามารถตั้งโรงงานเสร็จแล้วก็เริ่มผลิตได้สำเร็จนะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของนโยบาย Make in Vietnam นะฮะไม่ใช่ Made in Vietnam เพราะว่าถ้า
ใช่
Made in Vietnam เนี่ยแสดงว่าเวียดนามเป็นแค่ ฐานการผลิตเท่านั้นแต่ไม่ได้ผลิตตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
ใช่ค่ะ ค่ะนอกจากนโยบาย Make in Vietnam แล้วเนี่ย ทางรัฐบาลเวียดนามก็มีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือในยุคที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เช่นกันค่ะ หลายคนอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆซึ่ง กระทรวงวัฒนธรรมกีฬาแล้วก็การท่องเที่ยวของเวียดนามเนี่ยก็มีการปรับตัวโดยการใช้ Smart Tourism ค่ะ โดยการที่ ออกแบบเป็นการท่องเที่ยวเสมือนจริงอย่างเช่น เว็บไซต์การท่องเที่ยวของเวียดนามหรือว่า vietnam.tourism ค่ะ สำหรับผู้ที่เข้าไปชมเนี่ยจะสามารถเข้าชมสถานที่สำคัญในเวียดนามอย่างในมุม360องศาอย่างเช่น
อืม
สามารถจะเข้าไปเดินเยี่ยมชมพระราชวังเวในเวียดนาม
อืมผ่าน VR ได้เลยอืม
ใช่ค่ะหรือว่าเป็นเมืองฮอยอันหรือว่าจะสามารถเดินเล่นในเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ผ่านหน้าจอโทรศัพท์ได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเวียดนามกำลังพยายามที่จะต่อยอดจากการท่องเที่ยวแบบรูปแบบออนไลน์ไปสู่การนำเสนอขายสินค้าในรูปแบบเสมือนจริงจากการท่องเที่ยวด้วยเช่นกันค่ะผ่านรูปแบบอีคอมเมิร์ซเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเวียดนามก็ยังมีประเด็นท้าทายอยู่นะคะจากการที่ ความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลที่พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเติบโตเฉลี่ยร้อยละ 25-30 ต่อปีค่ะแล้วก็ในปี 2568 หรือประมาณ 4 ปีข้างหน้าเนี่ยคาดว่าเศรษฐกิจดิจิทัลของเวียดนามเนี่ยจะสูงขึ้นถึง 33,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะ
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยเวียดนามจึงต้องเตรียมการ พร้อมรับในการจัดเก็บภาษีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวต่างชาติที่มีการค้าขายออนไลน์กับเวียดนาม ในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีกฎหมายใดที่จะสามารถทำให้ชาวต่างชาติที่ค้าขายออนไลน์กับเวียดนามเนี่ยเสียภาษีได้อย่างถูกต้อง
อืม ครับ
โดยรัฐบาลเวียดนามก็กำลังพยายามดำเนินการเรื่องกฎหมายเพื่อในเรื่องเกี่ยวกับภาษีเพื่อให้สามารถ เสียภาษีได้อย่างถูก
อืมจะเก็บได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ไม่รั่วไหล
ใช่ค่ะในอนาคตต่อไปค่ะ
ครับ
พี่เมฆคะนอกจากนี้เนี่ย ประเด็นที่น่าสนใจที่สำคัญอย่างหนึ่งของเวียดนามเนี่ยก็คือเรื่องสตาร์ทอัพใช่ไหมคะ
ใช่
ได้ยินมาว่าเวียดนามเนี่ยมีศักยภาพสูงอย่างมากในเรื่องสตาร์ทอัพอย่างเว็บไซต์ Startup Link เนี่ยได้มีการจัดอันดับEcosystem ของการเป็นสตาร์ทอัพในอาเซียนเนี่ยโดยเวียดนามเนี่ยอยู่ในอันดับ3ของอาเซียนเลยทีเดียวรองมาจากสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซีย
ครับ ใช่ครับก็เรื่องสตาร์ทอัพเนี่ยก็จริงๆก็เป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลของเขานะครับเขามีการส่งเสริมระบบ นิเวศของสตาร์ทอัพเนี่ยได้ดีมากนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเวียดนามข้อมูลตามปี 62 นะครับมีบริษัทสตาร์ทอัพมากกว่า 3,000 รายนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในนครโฮจิมินห์นะฮะซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจหลักของเขานะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ที่กรุงฮานอยซึ่งเป็นเมืองหลวงนะครับ ก็ เมื่อปี 62 เนี่ยสตาร์ทอัพเวียดนามเนี่ยสามารถดึงดูดเงินลงทุนได้มากถึง 1,325 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งก็สอดคล้องที่น้องเตอบอกก็คือว่าเนี่ย ดึงดูดเงินลงทุนได้มากเป็นอันดับ 3 รองจากสิงคโปร์กับอินโดนีเซียนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยทราบไหมครับว่าเวียดนามเนี่ยเขามีสตาร์ทอัพที่เป็นยูนิคอร์นแล้วหมายความว่าสตาร์ทอัพที่ทำรายได้มากกว่า 1,000 ล้าน billion 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐถึง 2 รายด้วยกันนะครับประเทศไทยนี่เรายังไม่มีเลยนะครับ
โอ้ จริงเหรอคะ
ครับก็คือหนึ่งในนั้นก็คือ บริษัท VNG นะครับหรือ Vina Game นะครับเป็นผู้ผลิตเกมแล้วก็แอปพลิเคชันแชทรายใหญ่ของเวียดนามนะครับอันที่2เนี่ยหมาดๆเลยเพิ่งได้สถานะยูนิคอร์นเนี่ยเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเท่านั้นเองคือ VNPay นะฮะ ก็คือเป็นบริษัทที่ทำระบบ การชำระเงินนะครับแบบ ออนไลน์นะฮะเป็นรายแรกของเวียดนามนะครับก็ตอนนี้เนี่ย Tech พวกสตาร์ทอัพในสาขาฟินเทคนะฮะอีคอมเมิร์ซ โลจิสติกบริการขนส่งและบริการอื่นๆนะฮะก็เติบโตสูงมากนะครับ มีการลงทุนเนี่ย10ถึง100 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวนะครับก็สิ่งเหล่านี้มันก็สะท้อนถึง การเจริญเติบโตของผู้บริโภคเวียดนามที่เป็นคนหนุ่มสาวเยอะนะฮะมีกำลังซื้อสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ Grab บริษัท Grab เวียดนามนะครับ Grab บริษัท Grab ที่ประจำอยู่ที่เวียดนามเนี่ยเขาก็ได้จัดการแข่งขันสตาร์ทอัพนะฮะหาเพื่อไปลงทุนในสตาร์ทอัพที่ดูจะมีศักยภาพนะซึ่งจัดขึ้นเป็นที่เวียดนามเนี่ยเป็นที่แห่งแรกเลยในเอเชียนะฮะ ก็พบว่า มีสตาร์ทอัพที่เข้าข่าย ที่จะผลักดันให้เป็นยูนิคอร์นเนี่ยซึ่งบริษัท Grab เนี่ยเขาจะเข้าไปลงทุนเนี่ยกว่า 10 รายด้วยกันเลยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นก็มีบริษัท Godi นะฮะทำเรื่องการบริการขนส่งนะครับบริษัท Papaya นะฮะทำเรื่องบริการ ดูแลสวัสดิการพนักงานของภาคธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆก็เป็นการเจริญเติบโตของสตาร์ทอัพในเวียดนามเนี่ยมันก็เป็นโอกาสสำหรับ สตาร์ทอัพของเมืองไทยเหมือนกันนะครับที่จะเข้าไปขยายตลาด อันนี้ในเวียดนามซึ่งสาขาสตาร์ทอัพที่เวียดนามยังคงต้องการอยู่และขาดอยู่เนี่ยก็อย่างเช่นพวก เทคโนโลยีการเงินนะครับปัญญาประดิษฐ์โลจิสติกนะเพราะประเทศเขายาวมากนะเขาต้องการการพัฒนาเรื่องโลจิสติกสูงแล้วก็เรื่องเทคนิคการแพทย์นะครับซึ่งสาขาเหล่านี้ไทยก็มีความชำนาญพอสมควรโดยเฉพาะการแพทย์ซึ่ง ไทยเนี่ยสตาร์ทอัพไทยเนี่ยสามารถ ศึกษาโอกาสลู่ทางในการเข้าไปขยายธุรกิจในเวียดนามได้ครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็น อุตสาหกรรมหนึ่งที่น่าสนใจในการลงทุนในสตาร์ทอัพของเวียดนามเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ครับ
ค่ะ เราลองไปเรื่องที่
เรื่องต่อไปเกี่ยวกับจีน
ใช่ค่ะ
ครับ
คิดว่ามีความเกี่ยวข้องกับอันแรกบ้างไม่มากก็น้อยค่ะ
ใช่ยังหนีไม่พ้นเรื่อง digital economy
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่คาดว่าทุกคนน่าจะให้ความสนใจพอสมควรกันในวินาทีนี้ก็คือเรื่องสกุลเงินดิจิทัลนั่นเองค่ะ
ครับ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักสกุลเงินดิจิทัลกันบ้างอย่างเช่น บิตคอยน์นะคะหรือว่า
อืม
Ethereum ค่ะหรือว่าแม้แต่ประเทศไทยเนี่ยก็มีการพยายาม ตั้งสกุลเงิน ออนไลน์ขึ้นโดยธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างเช่นอินทนินค่ะโดยในขณะนี้เนี่ยประเทศจีนก็ได้มีการตั้งดิจิทัลหยวนขึ้นเช่นกันค่ะ อยากสอบถามพี่แม่ค่ะว่าดิจิทัลหยวนคืออะไรแล้วก็มีความแตกต่างจาก mobile banking ของประเทศจีนที่เรารู้จักกันดีอย่าง WeChat Alipay หรือว่าสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีอื่นๆยังไงบ้างค่ะ
ครับก่อนอื่นก็คือดิจิตอลหยวนนะฮะหรือในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า ECNY นะครับเป็น Electronic Chinese หยวนนะครับก็คือเป็นเงินในรูปแบบดิจิตอลก็คือ มีสถานะในการชำระหนี้ได้เหมือนเงินสดนะครับแล้วก็แต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนเป็นธนบัตรหรือเป็นเหรียญได้คือจะแตกต่างจากเงินสดที่เราถือซึ่งเขาจะเรียกว่าธนบัตร fiat นะเรียกว่า fiat money คราวนี้ไอ้ดิจิตอลหยวนมันเป็นรูปแบบการเงินดิจิตอลซึ่งสามารถใช้ได้ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันนะฮะซึ่งจีนเนี่ยเขาก็มีแอปพลิเคชันขึ้นมาชื่อว่า ECNY สำหรับใช้จ่ายดิจิตอลหยวนนะฮะแล้วก็ช่องทางที่2ก็คือผ่านบัตรชำระเงินสดนะครับเป็นคล้ายๆกับบัตรเครดิตอย่างเงี้ยนะครับ ก็ คราวนี้เนี่ยถ้าถามว่าความแตกต่างระหว่างดิจิตอลหยวน mobile banking และสกุลเงินดิจิตอลอื่นๆอย่างที่น้องเตยว่ามาอย่างเช่นของ Libra ของ Facebook เนี่ยมันเป็นยังไง ก็คือว่าดิจิตอลหยวนเนี่ยความแตกต่างอันแรกเลยก็คือว่ามันเป็นเงินดิจิตอลที่ มีการรองรับคือ back ออกโดยธนาคาร แห่งชาติธนาคารแห่งประเทศของจีนนะฮะ ซึ่งมันจะต่างกับ สกุลเงินดิจิตอลอื่นๆนะฮะที่ออกโดยภาคเอกชนไม่ได้มีธนาคารกลางมารองรับและมาควบคุมนะครับ อันที่2ก็คือว่า เงินดิจิทัลหยวนเนี่ย จะสามารถใช้ผ่านได้แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนออนไลน์เท่านั้นนะฮะ หรือใช้ผ่าน e-wallet ได้นะครับอย่างเช่นว่า ในจีนเนี่ยเขามีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า WeChat ใช่ไหมครับกับ Alipay ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเงินดิจิทัลหยวนเนี่ยสามารถ ถูกบรรจุเข้ามาอยู่ในแอป2แอปนี้โดยใช้เป็นเงินที่สะสมอยู่ในแอปนี้ในการใช้จ่ายได้นะครับ อันสุดท้ายก็คือว่าดิจิทัลหยวนเนี่ย สามารถ เราสามารถโอนดิจิทัลหยวนนะจาก e-walletซึ่งเป็นแค่แพลตฟอร์มการใช้จ่ายเนี่ยโอนจาก e-wallet เนี่ยเข้าไปฝากในบัญชีธนาคารจริงๆเพื่อกินดอกเบี้ยก็ได้นะครับก็จะมีความสะดวกสบายอย่างมาก คราวนี้เนี่ยหลายคนคงสงสัยว่า ข้อจุดอ่อนจุดด้อยของ digital currency หรือดิจิทัลหยวนเนี่ยมันคืออะไรบ้างครับ
อืมค่ะ ถ้าจะพูดถึงจุดแข็งจุดอ่อนของดิจิทัลหยวนเนี่ย
อืม
จะเรียกว่ามองเป็น2มุมมองก็ได้นะคะมุมมองแรกเนี่ยถ้าเรามองในแง่มุมของรัฐบาลเนี่ยดิจิทัลหยวนจะเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลอย่างมากนะคะเนื่องจากว่าการใช้จ่ายของเงินดิจิทัลหยวนเนี่ย
ครับ อืม
รัฐบาลธนาคารกลางจีนเนี่ยจะสามารถ
อืม
ติดตามความเคลื่อนไหวของการใช้จ่ายหรือการถูกเปลี่ยนผ่านของเงินได้ทั้งหมด
อืม
ดังนั้นมันก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะติดตามในการใช้จ่ายธุรกิจที่ผิดกฎหมายอย่างเช่นยาเสพติดการค้ามนุษย์
อืม
ซึ่งจะทำให้รัฐบาลเนี่ยสามารถ
การฟอกเงินอะไรพวกนี้ฮะ
ใช่ค่ะสามารถป้องกันได้ อย่างละแล้วก็ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะนักลงทุนเนี่ยก็วิเคราะห์ว่าการใช้ดิจิทัลหยวนเนี่ยอาจจะเพิ่มโอกาสในการผลักดันเงินสกุลหยวนเนี่ยให้เป็นที่ยอมรับของโลกมากขึ้นเช่นกันค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าก็ยังมีข้อกังวลอยู่อย่างเช่น จากการที่เราย้ายเงินเนี่ยไปสู่การอยู่ในโลกของออนไลน์มันจะทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดอาชญากรรมโลกไซเบอร์มากขึ้นหรือเปล่า
อืม อืม
หรือว่าเกิดความท้าทายในการจัดการเงินชำระเงินระหว่างประเทศซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นท้าทายของจีนในอนาคตต่อไปค่ะ
อืม ครับ
หรือว่าอาจจะมองในแง่มุมของผู้ประกอบการค่ะจุดแข็งเลยของเงินดิจิทัลหยวนคือการที่จะต้องผู้ประกอบการเนี่ยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการโอนเงินค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าเงินดิจิทัลหยวนเนี่ย ลดต้นทุนแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการทำโอนเงินค่ะ
อืมเพราะว่าเขาตัดตัวกลางออกไป่ทำให้ transaction ธุรกรรมเนี่ยมันรวดเร็วขึ้น
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมให้ตัวกลางซึ่งเป็นแบงก์มาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยผู้ประกอบการของไทยเนี่ยก็ควรที่จะศึกษา ลู่ทางในการใช้ดิจิทัลหยวนในอนาคตเพราะว่า
ครับ อืม
หากเราต้องการติดต่อธุรกิจกับนักธุรกิจจีนในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องได้ใช้เงินดิจิทัลหยวนเช่นกันค่ะ
อืมครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คิดว่าผู้ชมทางบ้านอาจจะต้องมีคำถามเกิดขึ้นแน่ๆหากว่าพ้นจากสถานการณ์โควิด-19 ไปแล้วเนี่ยแล้วเราต้องการที่จะไปเที่ยวประเทศจีนเนี่ยสมมติว่าคนไทยไปเนี่ยเราจะสามารถใช้เงินดิจิทัลหยวนได้ไหมคะ
อืม ใช้ได้ครับก็คือใช้ได้ใน2รูปแบบนะฮะอันแรกก็คือว่า เขาบอกว่าจะมีเคาน์เตอร์ที่สนามบินเลยเราสามารถไปแลกดิจิตอลหยวนเนี่ยเอาเงินสดไปแลกดิจิตอลหยวนได้ที่เคาน์เตอร์สนามบินเลยใน2รูปแบบก็คือแลกออกมาเป็นบัตรกดเงินสดนะฮะรูปแบบที่2ก็คือว่าเราต้องดาวน์โหลดแอปของจีนที่ใช้จ่ายเนี่ยคือ ECNY เนี่ยแล้วก็ เอาดิจิตอลหยวนเนี่ยเข้าไปไว้ในแอปนี้แล้วก็ใช้จ่ายได้นะครับซึ่งตอนนี้ การใช้จ่ายดิจิตอลหยวนในจีนเนี่ยยังไม่ได้ทำทั่วยังไม่ได้บังคับใช้ครอบคลุมทั่วประเทศนะฮะแต่ว่าใช้แค่ใน สี่เมืองใหญ่ก่อนก็คือเมืองเซินเจิ้นนะฮะเมืองซู่โจวกรุงปักกิ่งซึ่งเป็นเมืองหลวงแล้วก็นครเฉิงตูนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขาจะขยายออกไปใช้ยังเมืองอื่นด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีแผนว่าจะมีการใช้ดิจิทัลหยวนในการแข่งขัน Winter Olympic นะฮะในปีหน้าด้วยที่กรุงปักกิ่งนะครับ ครับต่อไปเรามา ดูในประเด็นที่ เป็นที่น่าจับตามองในปัจจุบันนะครับก็คือการแข่งขันกีฬาเกมออนไลน์ที่เรียกว่า e-sport นะครับ
ค่ะ
e-sport เนี่ย สิงคโปร์เนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ ส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรม e-sport อย่างจริงจังนะฮะแล้วก็เป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทยด้วย คราวนี้อยากให้น้องเตยลองอัปเดตสถานการณ์ของอุตสาหกรรม e-sport ในเอเชียตะวันออกและในสิงคโปร์ให้ฟังหน่อยฮะ
ค่ะ ปัจจุบันเนี้ยอุตสาหกรรม e-sport ก็ถือเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ โดยอุตสาหกรรมการแข่งขัน e-sport เนี่ยก็ได้รับการยอมรับถึงขนาดในเอเชียนเกมปี 2561 ที่ผ่านมาที่กรุงจาการ์ตาเนี่ย
อืม
e-sport ได้รับการบรรจุให้เป็นกีฬาสาธิต
เป็น กีฬาสาธิต
ใช่ค่ะ แล้วก็จะได้รับการแข่งขันเป็นเกมกีฬาอย่างหนึ่งในเอเชียนเกมปี
ฮะ กำลังพิจารณากันอยู่
2565 ที่ หางโจวค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เว็บไซต์ Research and Market เนี่ยได้คาดการณ์แนวโน้มตลาดเกมออนไลน์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ว่าจะขยายตัวถึง 8.5 ในช่วงปี 2560 ถึง 2569 เช่นกันค่ะ
อืม
โดยปัจจัยในการขยายตัวของกีฬา e-sport เนี่ยจะสามารถแบ่งออกเป็น
อืม
2 อย่างด้วยกันก็คือ จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 แล้วก็มาตรการล็อกดาวน์ที่ทำให้คนอยู่บ้านมากขึ้น
อืม
แล้วก็หันมาเล่นกีฬา e-sport กันมากขึ้นค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความสำเร็จของการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม
อืม
5G ค่ะทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงกีฬา e-sport ได้มากขึ้นเช่นกันค่ะ
อืม
โดยมีการประมาณการว่านะคะในปีนี้ก็คือปี 2564 เนี่ยแหละค่ะจำนวนผู้เล่นเกมออนไลน์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเพิ่มขึ้นเป็น 250 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ
อืม ครับเยอะมาก ก็ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า e-sport เนี่ยมันอย่างเช่นเกมอะไรบ้าง มันก็จะมีตั้งแต่เกมที่เป็นเกมกีฬานะไม่ว่าจะเป็นบาสฟุตบอลหรือว่าจะเป็นเกมที่มีการต่อสู้นะหรือว่าเป็นเกมที่
ใช่
ต้องวางแผนอย่างเช่นพวก ROV นะฮะพวก Fortnite League of Legends เป็นต้นนะครับ
ใช่
แล้วก็ตอนนี้เนี่ย สิงคโปร์เนี่ยก็เป็นประเทศที่น่าจับตามองเพราะว่าเขามีการพัฒนาอุตสาหกรรม e-sport เนี่ยอย่างจริงจังนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งสมาคมเกมแห่งสิงคโปร์นะครับเพื่อสร้างระบบนิเวศในการพัฒนา e-sport นะพัฒนาเกมออนไลน์เขาจัดตั้งหน่วยงานที่เรียกว่า Startup Singapore Initiative นะฮะเพื่อส่งเสริมบริษัท Startup ที่พัฒนาเรื่องด้านเกมออนไลน์นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน M2 World Championship นะฮะเมื่อมกราปีนี้เองนะฮะซึ่งเป็นการแข่งขัน e-sport ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย นักกีฬา e-sport เนี่ยมีชื่อเสียงมากนะครับผมเคยมีประสบการณ์ตอนที่พี่ประจำการที่เวียดนามเนี่ยเวียดนามเป็นเจ้าภาพ แข่งขันกีฬา e-sport Asia Pacific เนี่ย ก็มีนักกีฬาจากเมืองไทยเนี่ยบินไปแข่งขันที่เวียดนามนะประมาณ10คนแล้วก็ที่สนามบินเชื่อไหมครับว่าสนามบินกับร้านอาหารที่หรือแม้แต่โรงแรมที่นักกีฬาไปพักเนี่ยมีเด็กๆเยาวชนเวียดนามเนี่ยตามมาขอลายเซ็นแล้วก็มาถ่ายรูปเหมือนแบบเป็น K-pop เกาหลีดังๆเลย
เป็นดาราดังใช่
ใช่ใช่ครับนอกจากนี้นะสิงคโปร์เนี่ยเขาก็ยัง ให้ความสำคัญกับเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับในเรื่องของ e-sport โดยเอาหลักสูตรการพัฒนา ใบวิชาชีพการออกแบบเกมนะฮะเรื่องการพัฒนาการวางแผนการจัดการทีมการถ่ายทอดการแข่งขันทฤษฎีการออกแบบและเขียนโปรแกรมเรื่อง e-sport เนี่ยเข้าไปในสถาบันการศึกษาชั้นนำนะฮะโดยเฉพาะสถาบันโพลีเทคนิค นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาแนวโน้มการเติบโตของ e-sport เนี่ยนะครับ ในอีก 5 ปีต่อไปข้างหน้าเนี่ยเขาคาดว่าจะเติบโตขึ้นสูงมากนะฮะซึ่งตรงนี้เองก็เป็นโอกาสของประเทศไทยอีกประการหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าไทยเนี่ยลืมว่าไทยก็เป็น ผู้ส่งออกสินค้าพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ลำดับต้นๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ประกอบการของไทยเนี่ยอาจจะลองหาช่องทางแล้วก็ดูว่าจะทำอย่างไรที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านั้นเนี่ยจะนำไปประยุกต์ใช้กับอุตสาหกรรม e-sport ที่กำลังเติบโตในสิงคโปร์แล้วก็ในภูมิภาคได้นะฮะในอนาคต หรือว่าในเชิงของความร่วมมือทางวิชาการเนี่ยสถาบันของไทยเนี่ยอาจจะออกไป อาจจะไปสานความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาของสิงคโปร์ซึ่งเขามีการ พัฒนาด้านบุคลากร e-sport เนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วก็จริงจังนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับการพัฒนาอุตสาหกรรม e-sport ของไทยด้วยนะครับ ครับมาถึงเรื่องต่อไปคือเรื่องอะไรครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับการโลจิสติกส์แล้วก็การค้าขายกับประเทศไทยด้วยค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งก็คือเรื่องการสร้างรถไฟจีนลาวนั่นเองค่ะ
อืม
รถไฟจีนลาวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีก็คือ Belt Road Initiative หรือว่า
อืม
ความริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางใช่ค่ะ
สายแถบและเส้นทาง ของจีนเป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวของจีน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโดยเส้นทางรถไฟจีนลาวเนี่ยจะมีความสำคัญอย่างมากประการแรกเลยก็คือจะเป็น
ครับ
ตัวเชื่อมโยงจากของสปปลาวจาก landlock ก็คือไม่มีทางออกทางทะเลไปสู่การเป็น
อืม ครับ
land link ก็คือมีความเชื่อมโยงกันทางบกค่ะ นอกจากนี้เนี่ยจะส่งผลต่อการขนส่งแล้วก็การประกอบธุรกิจระหว่างจีนไทยและลาวอย่างแรกเลยก็คือการช่วยลดต้นทุนในการขนส่งสินค้าค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสินค้าเกษตรของทั้ง3ประเทศที่มีการขนส่งต่อกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม
อยากสอบถามพี่เมฆค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยการก่อสร้างรถไฟจีนลาวเนี่ยมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ครับก็จริงๆแล้ว รถไฟ ลาวจีนเนี่ยจีนลาวเนี่ยเตรียมเปิดใช้บริการในปี 2564 นี้แล้วนะครับแล้วก็ความคืบหน้าตอนนี้เนี่ยก็ไปพอสมควรละ โดยเขาแบ่งเป็นการก่อสร้างพัฒนาเป็น2ระยะนะฮะ2เฟส เฟสแรกเนี่ยความยาว 409 กิโลเมตรนะครับมีความคืบหน้ากว่าร้อยละ94ละ นะครับก็เส้นทางจะเริ่มจาก บ้านห้วยน้ำเย็นนะฮะ ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ ถึงแขวงหลวงพระบางนะฮะหลวงพระบางที่เรารู้จักกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยวางรางรถไฟสำเร็จแล้วนะฮะ161 กิโลเมตรนะครับคิดเป็นประมาณ 39% นะฮะ แล้วก็คาดว่าจะสามารถวางรางรถไฟถึงแขวงหลวงพระบางเนี่ยได้เสร็จในปี 63 นะฮะ ก็ และวางเสร็จทั้งตลอดเส้นทางเนี่ยในปี 64 ก็คือปีนี้นะในเดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้คือเฟสแรก อันที่2เนี่ยคือเฟสที่ 2 ก็คือว่าเริ่มตั้งแต่สถานีนครหลวงเวียงจันทร์นะฮะก็คือเมื่อกี้นะ
ค่ะ
ต่อจากเฟสเมื่อกี้ จนไปถึงท่านาแล้ง ซึ่งท่านาแล้งเนี่ยอยู่ติดกับจังหวัดหนองคายของประเทศไทยนะฮะระยะทาง 17 กิโลเมตรนะอันนี้ก็เริ่มก่อสร้างไปแล้วตั้งแต่ปี 63 นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย มีความคืบหน้าประมาณ 8% ละ นะครับ แล้วก็ โดยสถานีที่นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยก็จะมีการออกแบบเป็นศูนย์เทคนิคนะฮะศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟนะครับ แล้วก็สถานีพักสินค้า นะครับ แล้วก็สถานีจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้านะครับ ก็คาดว่าโครงการระยะ2เนี่ยก็จะแล้วเสร็จและพร้อมเปิดให้บริการพร้อมกับเฟสแรก ในมิถุนายน 64 นี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ย นอกจากการสร้างพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านรางแล้วเนี่ยเขาก็ต้องพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ควบคู่ไปด้วยนะครับ ก็ตอนนี้สปป.ลาวเองก็มีการฝึกอบรมบุคลากรนะฮะแล้วก็เพื่อที่จะเตรียมการเปิดเดินรถไฟนี้นะฮะแล้วก็เตรียม เรื่อง อบรมเรื่องการบำรุงรักษานะฮะแล้วก็เรื่องการบริการเนี่ย ไปแล้วด้วยนะครับ แต่ก็ยังมีความท้าทายอยู่พอสมควรนะฮะในเรื่องการจัดการที่ดินแล้วก็ โยกย้ายการตั้งถิ่นฐานของคนในพื้นที่นะครับ ซึ่ง วันที่เขาคาดว่าจะเปิดเนี่ยคือวันชาติของสปป.ลาวนะครับคือ2 ธันวาคม 2564 นะครับ
ค่ะ
ก็รอดูนะครับว่า รถไฟเนี่ย จะเสร็จทันการไหมนะครับก็อย่างที่น้องเตยบอกว่าเส้นทางเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการเชื่อมต่อ connectivity ความเชื่อมโยง จากจีนลาวมายังไทยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับการค้านะฮะแล้วก็การเคลื่อนย้ายของคน แล้วก็การท่องเที่ยวระหว่างไทยลาวแล้วก็จีนในอนาคตนะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็ เราก็ เวลาคงหมดลงแล้วนะครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับในอาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องในเรื่องอะไรนั้นนะครับ ก็มาติดตามกันในรายการจับตาเอเชียตะวันออกนะครับ ทาง
สถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์หรือว่า Facebook วิทยุ Saranrom ค่ะ
ครับ แล้วก็สามารถดู repost คลิปวิดีโอในวิทยุสรานใน Facebook Saranrom ได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับในสัปดาห์นี้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากนะครับ พบกันสัปดาห์หน้าครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
แอปพลิเคชันไทยชนะที่มาตอบโจทย์ควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal มีไว้เพื่อช่วยในการติดตามสอบสวนโรคกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสถานที่หรือร้านค้าใดที่มีการใช้บริการโหลดเลยวันนี้รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ใช้ง่าย ปลอดภัย ชัวร์ร่วมหยุดการแพร่ระบาดฟื้นฟูเศรษฐกิจของเราด้วยไทยชนะ เช็คอินแล้วอย่าลืมเช็คเอาท์นะคะ